วันนี้ผมได้
จะพามา
เห็ดมันปูครับ
ตะลุย
และตรงนี้วันนี้เห็ดมันปู
ตะลุยดง เห็ดมันปู
วันนี้เขาเยอะแยะเลยครับไม่ต้องไปไหนแล้ว
ครับ
เห็นบ่ครับผมหาเห็ดได้เต็มหาบักเขาเลยครับ ได้หลายบ่ครับ
มีเห็ดหยังแน่
มีเห็ดมันปู มีเห็ด
แดง
สวัสดีค่ะวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนศรีน้ำไม้ผล ช่องวิถีเกษตรกรครับ วันนี้ผมจะมา หาเห็ดครับ วันนี้ผมได้
จะพามาตะลุย
เห็ดมันปูครับ และตรงนี้วันนี้เห็ดมันปู
ตะลุยดง เห็ดมันปู
วันนี้เขาเยอะแยะเลยครับไม่ต้องไปไหนแล้ว
ครับ เชิญมาชมกันต่อเลยเด้อค่ะ ว่าดงเห็ดมันปู หลายซ้ำใด เมื่อนี้มากับ น้องยังครับ
น้องภูมิ
มากับครอบครัว มากับพ่อใหญ่ออด ให้เด้อพี่น้องเบิง เห็ดมันปู ดงเห็ดมันปูว่าหลายซ้ำใด
เก็บให้เยอะๆเลย ผมจะเก็บให้เยอะๆเลยครับแม่
ครับ
อย่างแม่ครับเมื่อกี้เห็นกระรอก
ครับผมเห็นกระรอกบ่ ครับเห็นกระรอก
เห็นแท้ เป็นกองกลาง
เห็นกระรอกตัวใหญ่บ่
ตัวเล็ก
บ่ทันเนาะ บ่ได้ถ่ายให้ผู้ชมเบิ่ง น้องพุ่มว่าเห็นกระรอกพร้อมว่าสั่น เอาเก็บเอาหลายๆลูก
นี่เป็นยังไง
เดี๋ยวแม่จะเอาถูบ ไล่ยุงจุดถูบไล่ยุงให้ ไปก็กินข้าวอยู่นี่ล่ะ กินข้าวอยู่ ดงเห็ดมันปูนี่เอาเก็บให้เต็ม ให้เต็มสองตะกร้าเลย ผมเสียเอาไปฝากไผ
เอาไปฝันไงครับ
กับไผฝากไผอีก
เจอกะ
ยายวี
ยายวีไงอ๋อ
อ๋อ เก็บเอาเด้อเดี๋ยวแม่เก็บกองไว้เด้อเดี๋ยวแม่ไปปาดตีนมันไว้
ครับ
ให้มันเกิดใหม่แล้วเขาก็มาเก็บอีก
แม่ผมได้เท่านี้แล้ว
ครับอ่ะ
แม่บอกงั้นเดี๋ยวผมเก็บต่อ
ครับ
แต่วันนี้ ไง
เอาอยู่ใส่ลูกอยู่ใส่อยู่ใส่
อยู่นี่อยู่นี่
ใส่เห็ดมันปูดอกไงซ้ำไหน โอ
เนี่ย้
เอาบักลาเก็บเอาเลยลูก เก็บดีๆเบาๆนะ ไปเดี๋ยวเอาใส่ตะกร้าเอามีดปาดตีนมัน เอามีดปาดตีนมันไปหั่น ครับ
ต้นใหญ่เลยครับชม
ปาดตีนมันไว้ให้มันเกิดไหม เอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้าแล้วก็ไปครับชม
อย่าโยนอย่าโยนเบาๆนั่นนี่ผมแม่เห็นต้นบักเหลี่ยมบักเหลี่ยม นี่ต้นบักเหลี่ยมลูกมาเบิ่งเร็วๆนี่ ต้นบักเหลี่ยม เห็นต้นบักเหลี่ยมพร้อมนี่ บักหลามาเก็บเอาเร็วๆนี่
เบาเขาเส้นหากลับบ้าน
ผม มาเก็บเอาต้นมาเก็บเอาบักเหลี่ยมนี่แม่ลูก มาเก็บบักเหลี่ยมนี่เร็วๆบ่แม่นเห็ดมันปูดอกไงมันอยู่นี่อีกติน่ะร่นเต็มอยู่นี่มาเก็บเอาเลยลูกเร็ว เนี่ยบักเหลี่ยมมา เอาวางตะกร้าลงก่อน มาเก็บบักเหลี่ยมเร็วๆเอาถุงใส่ตะกร้าน้ำปอกก็ได้ เนี่ยเก็บเลย
เป็นเหลืองแล้ว
เอาไปก้า เอาไปก้าปลูกไว้ท้ายให้เขาก็ได้นะ บักเหลี่ยมนี่มันมีประโยชน์ทางยานะ
ป้า ขึ้นหากลับบ้านแล้ว เห็นบ่ครับผมหาเห็ดได้เต็มหาบักเขาเลยครับ ได้หลายบ่ครับ
มีเห็ดหยังแหน่
มีเห็ดมันปู มีเห็ด
แดง
มีเห็ด
เห็ดนาแล
เห็ด
เห็ดสาหาง
เห็ด
เห็ดข้าวแป้ง
เห็ด
เห็ดหยังได้หลายกว่าหมู่นี่ลูก
เห็ดมันปู
เอาไปต้ม ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ ไปกินไปโดนๆลูก ไปกินปีฮอด พุ่นละหน้าหนาวพุ่นละ แล้วเขาก็ยังกินได้อยู่นี่
เขาได้โอกาส
ฝากขอบคุณ
ขอบคุณ
พ่อแม่พี่น้อง
ผู้ พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับชม
ที่ชมช่องสวนสีนาวิถีเกษตรกร
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
กดกระดิ่ง
แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย